มาต่อกันที่รูปนี้ต่อครับม้าเบี้ยหงายนะครับ แล้วก็จะมีผู้ชมนะครับอยู่ข้างกระดานนะครับผม ให้เขานอนไปนะครับเดินม้าด้วย <laughs> ม้าเบี้ยหงายนะฮะวันนี้อากาศร้อนครับ วันนี้อากาศร้อนก็เลยลงมาถ่ายข้างล่างนะครับเป็นพื้นกระเบื้องนะครับจะได้เย็นๆหน่อยแมวมานอนดูจะได้สบายๆอ่ะ ก็เป็นรูปไล่ที่เอาตามตรงนะครับ ถือว่าเป็นรูปไล่ที่ไม่ยากแล้วก็แต่ก็ คือมันจะมายากช่วงเข้ามุมอะนะครับช่วงเข้ามุมผมเจอเยอะมากเลยนะครับผมไปยืนดูตามซุ้มต่างๆพบเจอผู้เล่นที่มีฝีมือด้วยนะครับ ปรากฏว่าช่วงต้นกระดานช่วงกลางกระดานอ่ะโอ้โหเดินแต้มดีแต้มจัดมากแต่พอเหลือรูปไล่ไม้เบี้ยผูกแบบนี้หรือแม้กระทั่งโคนเบี้ยหงาย คลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ไล่ไม่เป็น แปลกใจมากนะครับผมต้องพูดแบบนี้จริงๆนะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับนักหมากรุกพอสมควรนะครับคือไม่อาจจะไม่เคยฝึกเนาะหรืออาจจะคิดว่า คือฝึกไปทำไมอ่ะเราเล่นบางทีเรารู้ผลกันตั้งแต่กลางกระดานยอมแพ้กันไปก่อนตั้งแต่กลางกระดานก็มี หรือหมากชนะขาดไปแล้วก็มีโดยที่ไม่ต้องไล่เอาจริงพอให้ได้ไล่แล้วเนี่ยไล่ไม่จน กลายเป็นว่าฝ่ายหนีเนี่ย ก็พลิกสถานการณ์จากเกมที่แพ้ ก็มาเสมอกันได้เพราะการหนีไล่แบบนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นรูปที่เราต้องศึกษาเนี่ยแล้วนี่เป็นรูปมาตรฐานด้วยม้าเบี้ยผูกนะครับผมเป็นรูปมาตรฐาน การบีบจากกลางกระดานเข้ามาเนี่ยผมว่าไม่ยากหรอกเพื่อนๆน่าจะบีบกันได้แต่มันจะมางงนิดนึงช่วงเข้ามุมแล้วเนี่ยเราจะเอาเบี้ยตัวไหนเข้ายังไงมันต้องยืนม้าแบบไหนมันต้อง อะไรยังไงเดินไปเดินมาเฮ้ยหมากอับเสมอเฉยเลยไล่มาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย เนาะควรจะต้องรู้ไว้ผมพูดสำหรับท่านที่เป็นเซียนไล่เก่งๆอยู่แล้วก็ข้ามไปก็ได้นะครับหรือจะผ่านมาแล้วเนี่ยอยากจะมาแชร์ความรู้ความสามารถแชร์แต้ม ที่ตนเองมีนะครับหรืออาจจะผมเดินอาจจะไม่ดีในคลิปนี้แต้มไหนเนี่ย ก็สามารถเสริมทักเข้ามาได้เหมือนกันนะครับผม ยินดีรับฟังหมดเลย <laughs> โอเค มาดูที่รูปกันก่อนม้าเบี้ยผูกเห็นไหมครับเบี้ยผูกสังเกตก่อนเลยนะครับคนที่ไล่และคนที่หนีจะต้องสังเกตละถ้าเราเป็นฝ่ายหนีเราจะรู้แล้วเฮ้ยเบี้ยผูกเราต้องดูเลยเบี้ยผูกเนี่ย มันไปตรงมุมไหนบ้างนะครับ แน่นอนครับถ้าเราลากเอาเบี้ยเอามือลากเอาเบี้ยลากไปเลยนะปื๊ดเนี่ยมันจะไปตรงกับมุมยอหญิง8ใช่ไหมครับมุมนี้ กับมุมนี้คือ มุมที่เบี้ยตรงมุมนะครับส่วนมุมที่เหลือก็คือมุมกอไก่8ตรงนู้น กับมุมตรงนี้เลยยอหญิง1จะเป็นมุมที่เบี้ยไม่ตรงมุมแน่นอนครับว่า พอเรารู้แล้วว่าเบี้ยไม่ตรงมุมไหนนะฝ่ายหนีนะครับเขาก็จะพยายามหนีมามุมนี้ นะครับมุมที่เบี้ยไม่ตรงตรงนี้หรือจะไปนู่นเลย มีโอกาสที่จะไปกอไก่8ทางนู้นก็ได้ เพราะถ้าหนีมามุมที่เบี้ยตรงมุมเนี่ย บางครั้งเนี่ยเบี้ยอีกตัวหนึ่งแทบจะไม่ได้ใช้นะครับเหลือเบี้ยตัวเดียวตรงมุม ก็ลุกจนได้ใช่ไหมฉะนั้นแล้วเขาก็จะหนีมาในมุมที่ไม่ตรงมุม เราก็มาฝึกกันนะครับ ผมฝึกตั้งแต่กลางกระดานเลยนะก็จะให้เห็นผมเชื่อว่าเป็นรูปที่ไม่ยากครับนะเพื่อนๆไม่เคยไล่เลยนะผมก็เชื่อว่าผมเชื่อว่าน่าจะบีบกันได้นะครับ ในจังหวะแรกเนี่ยก็เดินมาก่อน มาขัดอับนะครับเดินมาขัดอับแบบนี้เพื่อที่จะให้ขุนเนี่ยตกลงไปนะครับ ก็ผมขออนุญาตมาในมุมที่ ฝั่งนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมุมเนี้ย ไม่ค่อยนิยมหนีกันนะครับ หนีขึ้นมาตรงๆแบบนี้ก่อนละกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคือในช่วงนี้เราสามารถเดินอะไรก็ได้นะครับหลากหลายเลยมาอาจจะเป็นม้าเป็นเบี้ยหงายหรือว่าเป็น อะไรก็ได้หมดเลยนะครับมันได้หมดนะครับจังหวะนี้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะนิยมใช้ขุนมากกว่านะครับใช้ขุนบีบเข้ามามากกว่า นะครับ ทำท่าจะไปทางซ้ายไหมขุนอาจจะหลอกมาทางนี้นะครับผม ไม่ให้มานะครับ แล้วก็มาแบบนี้ ทำท่าจะปลิ้นออกไปอีกแล้วนะครับผม หลอกขาวด้วยนะครับฝ่ายนี้ก็พยายามที่จะหลอกด้วยนะครับ ในจังหวะนี้นี่ก็อาจจะมีในเรื่องของม้าบ้างนะครับเข้ามา ม้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรในจังหวะนี้นะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็ยังกันสองตานี้ได้นะครับหลอกให้ไปติดม้าหรืออะไรก็ว่าไป นะครับ ในจังหวะนี้ก็ ไม่ติดก็ได้เนาะ ทำท่าจะ เด้งออกมา เด้งออกมาแบบนี้นะครับ ทำท่าจะเด้งออกมาแบบนี้ <coughs> แล้วยังไงต่อนะครับจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของเบี้ยหงายเนาะหรือขุนดีกว่า ขุนยังมาดีกว่านะครับขุนมาล็อกไว้ก่อน นะครับอย่างน้อยก็ให้เลือกเลย จะมาตรง หรือจะมาขึ้นนะ ให้เลือกนะครับ เยอะแยะครับจังหวะนี้แล้วอาจจะเด้งขึ้นไปเหมือนเดิมนะ เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าหนีไปตาโน้นนะมันง่ายนะครับฝ่ายหนีก็พยายามหนีในมุมที่เบี้ยไม่ตรงนะครับแล้วพร้อมที่จะปิ้นออกไปอีกแล้ว นะครับ ต่อไปเดินอะไรดีนะ เป็นเบี้ยหงายก็ได้นะ เนาะ หรือจะเดินขุนอีกก็ยังได้นะครับขุนมาตานี้เลยก็ยังได้นะเนี่ย เนาะ ขุนมาปิดช่องนี้ไว้อ้าว ขุนมาปิดช่องนี้ทีนี้เอาไงต่อ ไปแล้วครับ ติดม้าเลย อ้าว เอาละครับติดม้าแบบนี้ ยังไง ขุนก็ติดได้นะครับขุนเนี่ยก็จะ ไปผูกได้นะ ให้ผูกม้าได้อยู่โอเค ก็ยังไม่ยากอะไรนะครับ จริงๆรูปนี้เนี่ยถ้าจะหนีให้เยอะเยอะทาเยอะทีเยอะตาเนี่ย เราอาจจะหนีขุนขึ้นไปนู่นเลยก็ได้นะครับแต่ว่า มันก็อาจจะไปจนรูปที่ว่าเป็นเบี้ยตรงมุมอะไรอย่างเงี้ย นะครับเขาก็จะหนีกลับมาตานี้ ดูซิโดยมากฝ่ายหนีเขาก็จะดูว่า ฝ่ายเนี้ยหนีเป็นไหมเพราะเชื่อว่าพอได้รับความปลูกฝังมาว่าถ้าเราเป็นฝ่ายหนีเนี่ยเราก็ต้องพยายามหนีขุนให้มาในมุมที่เบี้ยผูกของเขาไม่ตรงมุม ใช่ไหมครับ แล้วก็ เอาจริงๆนะในสนามข้างนอกเลยนะ ที่แบบไม่ใช่นักแข่งขันนะไม่ใช่แบบผู้ที่ลงแข่งตามรายการต่างๆเนี่ย สนามที่เล่นกันตามชุมชนตามท้องถิ่นต่างๆหรือแม้กระทั่งตามหน่วยงานต่างๆที่มีเล่นกันนะ มีเกินครึ่งนะครับที่ไล่ไม่เป็นจริงๆนะฮะผมไปยืนดูจากสถิติของผมที่ผมไปยืนดูเองเลยนะ ผมกล้าพูดแบบนี้ได้เลยว่าอย่างน้อยครับที่ยังไล่จนนะครับบางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะแบบ เคยเห็น มาแล้วล่ะว่ามันจนรูปนี้รูปนี้แต่พอมาเจอจริงๆลืมไล่ไม่จนครับนึกไม่ออกว่าจะต้องไปตาไหน ใช่ไหมครับมีแบบนี้จริงๆแล้วผมยืนดูอยู่เนี่ยด้วยมารยาทแล้วเนี่ยผมก็คงไม่ไปพูดไม่ไปสอนเขาเนาะเพราะว่าเขาอาจจะมีการเล่นแบบว่า ติดปลายนวมอะไรกันหรือเปล่าด้วยมารยาทแล้วเราไม่รู้จักเขาด้วยนะครับเราอาจจะไม่พูดเราอาจจะไม่กล้าไปสอนอะไรเขาเลย นอกจากว่าเราคุ้นเคยกับซุ้มนั้นๆนะครับ อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็ ขุนเราอาจจะตามเข้ามานะครับชัดเจนแล้วครับว่า ไม่ไปทางนู้นละขุนฝั่งขาวเนี่ยฝั่งบีบเนี่ยเขาก็จะบีบไม่ให้ไปทางนู้นละนะครับก็จะเหลือแค่มุมนี้ละพยายามจะไม่ให้ออกมา ก็จะมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เป็นในเรื่องของเบี้ยหงายแล้วล่ะครับที่จะต้อง มาช่วยกันบ้างนะครับ ดึงมาช่วยกันนะ ก็มีเยอะแยะครับเราจะเดินตัวไหนมาก็ได้นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอาจจะเดิน เบี้ยตัวนี้มาก่อนก็ได้ นะครับ นี่ก็ยังโต้ขึ้นไป <coughs> แบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ดึงเบี้ยตัวที่เหลือเนี่ยค่อยๆเข้ามา ช่วงนี้นะครับ ตามทันไหมครับ <laughs> ก็น่าจะทันอยู่เนาะ แล้วก็ อาจจะดึงเบี้ยตัวนี้มา แบบนี้นะครับ ค่อยๆรวมพวกรวมกลุ่มเข้ามานะครับ ดึงตัวหมากเข้ามาสร้างรูปกัน เริ่มเข้ามาแล้วทีนี้เราจะเริ่มงงตรงนี้แหละครับว่าเฮ้ยเราควรจะเอาตรงไหนไปไว้ตรงไหนเราควรจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ก็เยอะนะครับ เยอะเหมือนกันว่าเราจะเข้าตัวยังไงอะไรยังไงดีอย่างเงี้ย นะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น เบี้ยหงายนะครับเข้ามาก่อน นะครับ หรือว่าจะเป็น เข้ามายืนตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องตัวหนึ่งละ เบี้ยตัวนี้มีตรงนี้ต้องมีตรงนี้หนึ่งตัว นะครับ เราจะเอาเบี้ยตัวนี้เข้ามาตรงนี้ยังไงเราจะเอาม้าไปยืนตรงนี้ยังไง นะครับแต่เรามาดูกัน นะ ก็อาจจะมีตรงนี้อีกนะครับ ถ้าตรงนี้เราดูแล้วเนี่ยมันเข้ายากนะครับเราอาจจะคือในแนวเนี้ยนะครับในแนวตั้งแบบเนี้ยอาจจะดูแล้วมันสร้างยากเราอาจจะมาสร้างแนวนี้เป็นแนวนอน นะครับขุนเป็นแนวนอนนะครับเราอาจจะมาแบบนี้ก็ได้ นะครับ เราอาจจะมาในลักษณะนี้นะ แล้วเราก็ จะมีขุนนะครับ เปลี่ยนทิศทางเข้าไปใหม่ นะครับขุนก็จะเปลี่ยนทิศทางเข้าไป แล้วขุนฝ่ายนี้เขาจะมาหาเบี้ยอีกแล้วนะครับ ทำท่าจะมาหาเบี้ยแล้วครับ ทำยังไงต่อครับโอ้โห ตำแหน่งนี้ควรจะต้องมีม้าใช่ปะ ม้ามายืนเลยครับนะครับดักนะครับม้าเบี้ยยืนกันดัก ตรงนี้ได้นะครับผมเอาละครับ สร้างรูปตรงนี้เสร็จไปแล้วนะครับ2ตำแหน่งนะครับเหลือตำแหน่งขุนกับเบี้ยที่เหลืออยู่นะครับผมขุนแดงก็หนีขึ้นไป ไม่ให้ขุนเข้ามาง่ายๆใช่ไหม จังหวะนี้เราเอาเบี้ยหงายเข้ามาเลยก็ได้นะครับ เนี่ยถ้ามาอย่างนี้แล้วเนี่ยลุกเข้าไปเนี่ย ลุกเข้าไป ฝ่ายนี้เขาก็จะหนีเป็นที หนีเป็นทีคือหนีมาตานี้ ครับเพราะว่าถ้าหนีมาตานี้แล้วเนี่ย เขายังเข้ามาไม่ได้นะครับเนี่ยสร้างรูปที่ถูกต้องของฝ่ายหนีเนี่ยฝ่ายไล่เนี่ยเขาต้องยืนแบบนี้ แล้วตาต่อไปต้องขาวเดินทีนี้ในจังหวะนี้ถ้าขาวเข้ามาเนี่ยแล้วแดงเดินอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นทีใช่ไหมครับ พอโดนลุกแล้วเขาหนีมาตาเนี้ยหนีดีนะครับ เรายังไม่ควรจะเข้าไปนะครับเราควรจะดึงจังหวะตรงนี้ทีหนึ่ง นะครับฝ่ายนี้เขามีแค่2ตาที่เดินได้ก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะครับ แล้วเราค่อยเดินขุนเข้ามานะครับแล้วก็ขุนก็จะเข้าไปตามรูปที่ต้องการ เสร็จแล้วตรงนี้หลังจากสร้างรูปแบบนี้เสร็จแล้ว ใช่ไหมครับก็จะเหลือแค่3ทีไล่นะครับก็คือ ขาวเดินมาตำแหน่งนี้นะครับ พร้อมที่จะมาลุกในแต้มนี้ในอนาคต ทีที่2ไล่ก็จะเป็นตรงนี้ ดึงเข้ามาเพื่อให้ม้าเปิดทางให้ม้ามาลุกได้จังหวะนี้เนี่ยจะหนีมีตานี้หรือไปตานี้ก็ได้นะครับ ถ้าไปตานี้เดิมทำท่าจะออกตานี้ใช่ไหมไปตานี้ม้าก็จะมาลุก เห็นไหมครับลุกแล้วก็กันไม่ให้ออกด้วย เป็นรูปที่จนสวยงามมากๆเลยนะครับอยู่ตานี้ก็จนเหมือนกัน เนี่ยเป็นอะไรที่ <laughs> ผมเชื่อว่าคนโบราณเนี่ยนะครับโอ้โหเขา ต้องขอบคุณมากๆเลยดีกว่าครับคนโบราณที่เขาสร้างความเป็นอะไรที่มัน เนาะ การหนีไล่แบบนี้เป็นรูปหมากที่มีเสน่ห์นะครับ เนาะเหลือเบี้ยหงาย2ตัวเบี้ยผูกกันแล้วมีม้าตัวหนึ่งไล่จนได้นะครับ เนาะ เมื่อกี้ที่ผมบอกไว้นิดนึงว่า สร้างรูปเป็นทรงแนวนอนก็คือเป็นแนวนี้แหละแนวนอนเนี่ยคือเรานั่งตรงนี้ใช่ไหม แนวนอนก็คือเป็น3เนี่ยตารางแบบนี้ แนวนอน ส่วนเป็นแนวนั่งแนวตั้งก็จะเป็นแนวนี้ แนวตั้งยังไงแนวตั้งเขาจะสลับแบบนี้ เห็นไหมครับการไล่ในแนวตั้งที่เป็นม้าเบี้ยผูกเหมือนกันก็จะยืนแบบนี้ เนาะลองไปสลับลองไปฝึกกันดูนะครับถ้าเป็นแนวนี้เราจะไล่ยังไงม้าเราจะไปตรงไหนตาแรก ม้าก็ต้องไปตานี้ใช่ไหมเพื่อในอนาคตจะมาลุกได้ลุกข้างขุนได้ ฝึกไว้นะครับผม นะครับฝึกให้คล่อง นะฝึกทุกมุมให้คล่องเพื่อนๆนะลองดูไปฝึกดู เนี่ยถอยไปเบี้ยติดขุนลุก แล้วก็ม้าลุกตรงที่เบี้ยไปเมื่อกี้ ทรงนี้เราคล่องแล้ว เราอาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบแนวนอนแค่ปรับขุนมาใหม่ขุนต้องอยู่ริมกระดานโต้ขุนแบบนี้ ก็ปรับหมุนมาทางนี้ขยับเบี้ยไป1ช่อง1ช่องม้า1ช่องก็จะได้รูปแบบแนวนอนแล้ว ม้าเป็นลุกตาไหนคือเบี้ยตานี้เป็นลุกใช่ไหมเบี้ยข้างขุนม้าจะต้องเป็นลุกในเบี้ยข้างขุนในทีต่อไปแน่นอนก็ต้องไปตานี้ นะฮะ ลุก แต่ก่อนนะ เดินเร็วไปนิดหนึ่ง ไปตานี้ เบี้ยลุกขุนหนี ม้าตี ไปลองฝึกดูครับเนาะไปสร้างรูปให้คุ้นเคยแล้วถ้ามาอยู่มุมนี้บ้างล่ะ มุมนี้ขุนควรอยู่ตรงไหนดีถ้าเราอยากเอาขุนอยู่ตรงนี้เบี้ยเราต้องวางตรงไหนเราก็ฝึกเอาไว้นะครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอาแนวนอนใช่ไหมม้ายืนแบบนี้โอเคนะมุมนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับแนวนอนแล้วแนวตั้งยังไงลองไปพลิกแพลงดู ขุนต้องอยู่ริมกระดานเหมือนกันนะครับโต้ขุนแบบนี้ขยับเบี้ยไป1ช่อง1ช่องม้า1ช่อง เห็นไหมเราได้ละม้าเบี้ยผูกแนวตั้งในฝั่งนี้บ้าง ขยับขุนมา ขยับม้ามาขออภัยครับ ขยับม้ามาเตรียมไปลุก เบี้ยลุก กลับมาอย่างนี้ก็ได้ลุกจน ได้หมดเลยนะครับทุกมุมทุก4มุมนะครับต้องทำให้ได้ทั้งหมด นะเพื่อนๆต้องไล่ให้ได้นะครับว่างๆเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรลองไปฝึกหนีไล่ดูมันเป็นรูปมาตรฐานครับมีโอกาสที่จะเจอเยอะด้วยนะครับเพื่อนๆแม้กระทั่งเล่นออนไลน์เล่นกระดานจริงเนี่ยเจอเยอะเลยครับที่ ได้ไล่แล้วไล่ไม่จนนะมันน่าเสียดายเนาะ โอเคครับสำหรับรูปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากแล้วนะครับ ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับรูปพื้นฐานตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าในเรื่องของสามเบี้ยเนี่ยเพื่อนๆอยากจะรู้กันหรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีเยอะแยะเนาะ เพื่อนๆท่านอื่นในยูทูบเบอร์ท่านอื่นก็ทำไว้แม้กระทั่งของท่านเซียนป่องก็มีทำไว้นะครับ สามเบี้ยแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอยากจะรู้กันหรือเปล่า นะ จริงๆก็ไล่ไม่ยากหรอกเนาะไล่แบบไหนก็ได้แล้วก็ จริงๆแล้วมันจะมีในเรื่องของ <coughs> มันจะเรียกมันจะมีในเรื่องของแบบนี้ นะครับมันจะมีกลอยู่กลหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราเหลือ3เบี้ยแล้วเนี่ย เราจะ ให้ฝ่ายที่ถูกไล่อ่ะฝ่ายเนี้ย เลือกเลยดีกว่าว่าจะเอาเบี้ยตัวไหนลุกจนเป็นตัวสุดท้าย มันก็มีแต้มนี้เอาไว้เล่นเหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอยากจะรู้กันหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้นะครับว่าสมมติว่าเราโดนไล่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเล่นกันเองในกลุ่มในคณะในบริษัทเนี่ยออฟฟิศเนี่ย เหลือ3เบี้ยแบบเนี้ย นะครับแล้วเอาเบี้ยตัวหนึ่งแทนด้วยเม็ดเนาะสมมติว่าเอาเม็ดตัวนี้แทน เอาให้ลุกจนด้วยเม็ดอย่างเงี้ย ด้วยเงื่อนไขว่าคุณชนะเรารู้แล้วล่ะว่าเขาชนะแน่นอนแต่ขอจนด้วยเม็ดได้ไหม ใช่ไหมครับ จะทำยังไงใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นมุมแบบนี้ เบี้ยผูกอย่างเงี้ยนะครับตรงมุมไหนเราดูไปตรงมุมนู้นนะเบี้ยผูก เขาจะต้องหนีมาแบบนี้ ลักษณะนี้แล้วเราจะจนด้วยเม็ดยังไงนะครับเพราะเรารู้ว่ามุมที่ เบี้ยผูกเนี่ย ไม่ตรงมุมเนี่ยมันจะต้องจบด้วยปลาดุกยักษ์เงี้ยง ถูกไหม มันจะต้องจนด้วยรูปปลาดุกยักษ์เงี้ยง แล้วมันจะจนด้วยเม็ดยังไงใช่ไหม เนาะฝากเอาไว้ละกันนะครับผม เพราะว่ามันจะต้องจนแบบ นี้ใช่ไหม จนแบบนี้ จนยังไงสักอย่างนี้แหละ <laughs> ลองไปหาดู แล้วก็ถ้าอยากสนใจนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้แล้วกันนะ3เบี้ยถ้าใครสนใจก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมจะได้มีเวลาทำไว้แล้วกัน ครับคลิปนี้ก็เริ่มยาวแล้วผมขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ